มงคลพ่วงเภตรา ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ดาโอนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ พี่ม่อนแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ อ่า ดีดมาตรงนี้ดีดแบบไหนถึงจะยืนได้คะ
โอเค เมื่อเช้าที่บอกว่าถ้าเกิดดีดเนี่ยแล้วจะกลายเป็นว่ามันมันมันเหมือนกับมันยูเทิร์นกลับไปเลยเนี่ย มันก็ควรจะอยู่เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ย ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะเอาชัวร์นะ ก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็เหลือประมาณสักหกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยจะต้องขึ้นอีกสักวันหนึ่งเพื่อจะ confirm ในในมุมนี้นะครับ ก็ตกมาเยอะฮะ ตกมาเยอะจริงๆ แล้วก็มีการดีดกลับ แล้วการดีดกลับตรงนี้เนี่ยดูดูผมนั่งดูไป เอ๊ะ หุ้นมันรวมๆกันมันบวกมาได้ยังไงเนี่ยตั้งตั้งสิบแปดจุดนะครับ ก็อย่างว่าฮะก็ถ้าให้บวกหลายๆตัวอย่างเช่นกลุ่มกลุ่มตัวเดลต้านะครับ
บวกทุกตัว
หลังจากจัดงานปีใหม่อย่างอลังการไปแล้วนี่ก็หุ้นก็บวกโชว์เลยครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแรงทีเดียวนะ แล้วก็ Advanced อี โอ ที ตัว True นะครับ พวกนี้นะครับ กลุ่ม ซี พี ก็มานะครับ ก็ผมไปดูอันนี้ครับ ก็ไปดูจากที่ ซี พี Extra มีการชี้แจงตลาดหลักทรัพย์เมื่อช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับ ก็ผมสรุปมาว่าสิ่งที่เขาชี้แจงมาไม่ว่าจะเป็นข้อที่ หนึ่ง สอง สามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวัตถุประสงค์เนี่ยไม่ได้ลงทุนใน อ่า Forestier นะครับ คือลงทุนเฉพาะโปรเจกต์ Habitat ตัวเดียว นะครับ แล้วก็ถูกหลักธรรมาภิบาลนะครับ ธุรกิจก็ยังอยู่ในลายของเขาเองไม่ได้ออกนอก ที่ทาง แล้วก็ในเรื่องของการประเมินทรัพย์สินเนี่ยก็ประเมินด้วยคนกลาง แล้วก็ซื้อลงทุนในระดับที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่เขาประเมินไว้ด้วย ซึ่งผมเคยบอกเมื่อก่อนหน้านี้แล้วว่า เอ็ม คิว ดี ซี เนี่ยเขามีการขายหุ้นกู้ แล้วก็โปรเจกต์ทุกๆตัวใน เอ็ม คิว ดี ซี เนี่ยเขามีการประเมินมูลค่ามาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันก็ไม่น่าจะมีประเด็นตรงที่ว่าเขาไปลงทุนแล้วแพงนะครับ เพราะเขาถูกประเมินมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็การชี้แจงตรงนี้ถามว่าแล้วผมโอเคไหม ผมว่ามัน มันมันมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือผมมันจะมันจะมีข้อหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือว่าเมื่อเช้าที่ผมพูดบอกว่า เขาว่ามีสิทธิ์ในการเลือกถอย แต่ถ้าเกิดการแถลงแบบนี้แสดงว่าบริษัทไม่ถอยครับบริษัทเดินหน้าต่อ พร้อมกับความมั่นใจความเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นเนี่ยทำถูกกติกา แล้วก็การลงทุนครั้งนี้ก็เป็นประโยชน์กับตัว ซี พี Extra เองนะครับ ผมว่าถามว่ามันมันมันเชื่อถือได้ไหมมันต้องเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ ว่าเขาพูดมาอย่างนั้น ก็ยังผมก็จะพูดตลอดว่า เวลาเราตัดสินใจหุ้นตัวหนึ่ง มันใช้ความรู้สึกไม่ได้ครับ มันคือมันต้องใช้กฎหมาย มันต้องใช้กฎเกณฑ์กติกาสากลที่เขาใช้กัน คือเราใช้อารมณ์ว่าเอ้ยไม่เอาเจ้าเสือ เจ้าสัวทำแบบนี้ไปอุ้มคนนู้นอุ้มคนนี้ ผมบอกว่าประโยคนั้นน่ะใช้คุยเล่นๆได้ แต่ใช้ในการตัดสินใจไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่คราวนี้รอดูครับพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวตัว ทางด้านกองทุนเองก็น่าจะมีการประชุมกันเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ ถ้าเกิดกองทุนเขาเขาเขาเอา paper ตัวนี้ไปนั่งพิจารณาแล้วเขาโอเคว่า อ่า ซี พี Extra ไม่ได้ผิดเงื่อนไขอะไร สามารถลงทุนต่อได้หุ้นจะขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่า ยังเชื่อมั่นกองทุนบอกว่ามันผิดมันผิดไม่ถูก เขาบอกว่างั้นไม่ลงทุน ก็ก็อันเนี้ยก็ก็จะลงต่อแต่ผมคิดว่านะ ดูจากดูจากทรงนี้แล้วนะครับก็ไม่แน่นะกองทุนเองอาจจะไม่ได้บอกว่าหรือว่าไม่ไม่คงไม่ได้ฟันธงว่าสิ่งที่ ซี พี Extra ทำนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการผิดธรรมาภิบาลเพราะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเวลาพิจารณาเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยมันมันต้องดูตามข้อกฎหมายแล้วก็เกณฑ์เป็นหลักว่าเขาผิดอะไรหรือเปล่า นะครับซึ่งมันดูดูแล้วมันไม่ได้ผิดนะมันผมเองนะมันอาจจะไม่ถูกใจ มันอาจจะไม่ถูกใจมันอาจจะดูว่าเป็นงานอุ้มแต่อันนั้นมันเอาไว้คุยกันได้ไงแต่ว่าในแง่กติกาหลักเกณฑ์เนี่ยมันถ้ามันไม่ผิดมันก็คือไม่ผิดครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เก่งนะใครเก่งตรงนั้นได้ก็เดี๋ยวผมเองก็เล็งอยู่แล้วครับว่าเมื่อไหร่ ซี พี โอ ซี พี Extra เนี่ย จะลงต่ำสุดทันทีแล้วเด้งกลับเราก็จะแนะนำเข้าไปซื้อเหมือนกันก็เป็นลักษณะการเก็งกำไรแบบฉาบฉวยครับซึ่งถ้าผลผมนะผมจะไป ไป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 แนะนำในตัว ซี พี โอ เป็นหลักก่อนฮะอย่างน้อยสุดมันก็เป็นเป็นคนที่ไม่ได้ตรงๆอ่ะ ซี พี Extra เขาตรงๆไงแต่ ซี พี โอ มันไม่ตรงไงมันเป็นตัวเป็นผู้ถือหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากลงทุนแต่ไม่อยากจะเสี่ยงแบบเต็มเต็มร้อยเนี่ยก็ไม่ต้องไปลงทุนใน ซี พี Extra ครับ ให้มาลงทุนในตัว ซี พี โอ แทนครับเป็นผู้ถือหุ้นครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงในช่วงเที่ยงแล้วก็ทำให้ราคาหุ้นในกลุ่ม ซี พี เนี่ยทั้งสามตัวครับปรับตัวขึ้นมาหมดเลย นะครับก็ไม่รวมตัว Delta Advance เนี่ย เอ โอ ที เนี่ยซึ่งสามตัวนี้เขาขึ้นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็บวกดัชนีถึงบวกได้เยอะครับส่วนตัวลบเนี่ยวันนี้เนี่ยมีตัวลบเนี่ยไม่เยอะที่เห็นเห็นจัดๆเนี่ยที่มีลบเยอะสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวไทยออยล์ นะครับก็ไทยออยล์อย่างที่ว่าครับ ตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์ของไทยออยล์ในตัวนี้เนี่ย ซี เอฟ พี เนี่ยทำไปทำมาแล้วเนี่ยเขาต้องลงทุนเพิ่มเนี่ย เห็นมีการคำนวณผมดูจากบล.กรุงศรีนะขออนุญาตให้เครดิตเขาครับก็เขาบอกว่าเงินลงทุนเนี่ยมันสูงขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก จากเงินลงทุนดั้งเดิม นะครับอ่านี่ก็เป็นเงินลงทุนบวกบวกดอกเบี้ยนะที่ต้องจ่ายเพิ่มเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนฮะพอ cost เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไอ อาร์ อาร์ ของโปรเจกต์ตรงนี้ก็จะลดลงตามลำดับนะครับอันนี้ก็เป็นตัวลบกับตัวไทยออยล์ นะครับเดี๋ยวเพิ่งไปคิดนะครับว่ามันกระทบต่อเอาเอาเงินลงทุนเพิ่มไปคิดต่อหุ้นมีผลต่อราคาหุ้นสี่บาทหรือว่าสามบาทหรือกี่บาทก็ตามเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นตรงนี้มันทำให้ ไอ อาร์ อาร์ ของโปรเจกต์มันลงแล้วก็โปรเจกต์นี้เลื่อนไปเป็นปีเจ็ดหนึ่งแล้วสถานการณ์ที่ยังไม่คำนวณเพิ่มก็คือ เมื่อถึงปีเจ็ดหนึ่ง จะยังมีใครเติมน้ำมันรถอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ที่มีผลต่อตัวหุ้นครับมันนี่คือไทยออยล์ครับก็กลายเป็นตัวลบเบอร์หนึ่งของตลาด นะครับที่เหลือก็เป็นตัวจุกจิกจุกจิกไปนะครับก็เปะปะเปะปะไป วันนี้ไปให้ความสนใจกับฝั่งบวกมากกว่าครับก็มากันเป็นแถวเลย ทั้งหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเอ้ยก็โรงพยาบาลกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มอื่นๆที่มากันนะครับ
อันนี้เป็นเด้ง
ก็นี่คือภาพตลาด
อันนี้เป็นเด้งหรืออย่างไรฮะหุ้นกลุ่มธนาคารกับกลุ่มโรงพยาบาลนะฮะ
ธนาคารกับโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยผมว่ามันมันมัน con โรงพยาบาลเนี่ยมัน confirm อยู่แล้วมัน confirm มาหลายวันแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เด้งแค่วันเดียวแล้วมันขึ้นมาสองวันแล้วนะครับแล้วก็ตัวธนาคารเองเนี่ยผมเชื่อว่าการตัดสินใจเรื่องเฟดเองนั้นเนี่ยมันเป็นบวกกับธนาคารครับเพราะธนาคารเองอ่ะเขาบวกด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับมันถ้าเกิดถามว่าอย่างนี้โดยรวมๆแล้วเราผมคิดว่าพรุ่งนี้ดัชนีจะเขียวอีกวันหนึ่งหรือเปล่าผมว่ามีลุ้นนะผมว่ามีลุ้นเขียวเพราะดูจากแรงซื้อของหุ้นแต่ละตัวแล้วเนี่ยมันมันดูค่อนข้างจะหนาแน่นทีเดียวพรุ่งนี้เราจะเห็นตลาดบวกอีกสักวันหนึ่งครับอย่างน้อยนะอย่างน้อยนะครับ
จะบวกจากตัวไหนอะพี่
ก็การบวกเชื่อว่าบวกตัวเดิมๆครับคงไม่เราเราอาจจะเราอาจจะมีความคุ้นชินกับว่าหุ้นขึ้นวันเดียวแล้วเราลบใช่ไหมครับแต่ว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้การขึ้นแบบนี้ผมว่ามันเป็นการหุ้นหุ้นขึ้นตัวซ้ำตัวเดิมครับหมายความว่าพรุ่งนี้เราก็น่าจะเห็นเดลต้าขึ้นนะครับเราน่าจะเห็นแบงก์เราน่าจะเห็นโรงพยาบาลที่ขึ้นอยู่เนี่ยขึ้นเหมือนเดิมฮะแล้วก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ยกองทุนเขาไม่ได้ไม่ได้มาบอกว่าสิ่งที่ ซี พี เอ็กซ์ ทำผิดทำให้บานเนี่ยนะครับแล้วเขาจะไม่สนับสนุนให้สมาชิกนะครับหรือกองทุนนั้นลงทุนเนี่ยถ้าเกิดออกมาเป็นทางบวกเนี่ยหุ้น ซี พี เอ็กซ์ กับ ซี พี โอ พวกนี้จะกลายเป็นพระเอกนะครับจะกลายเป็นพระเอกสามตัวเลยนะอย่าลืมนะครับ True ซี พี เอ็กซ์ แล้วก็ ซี พี โอ เนี่ยเขามาคู่กันครับมาแบบมาแบบสามตัวเลยสามตัวควบนะครับจะเป็นอย่างนั้นครับ
ทูนี่สิบเอ็ดบาทสิบเนาะเออ
ใช่ครับสิบเอ็ดบาทสิบแล้วให้มันขึ้นพร้อมกันหมดเลยนะครับก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะตัว True นะครับ ซี พี โอ นี่ก็บวกมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
สาม
นะ
อ๋อ
แล้ว ซี พี เอ็กซ์ อีกก็บวกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าตัวทีครับ ซี พี เอ็กซ์ บวกประมาณสัก สองจุดเก้าหก ซี พี โอ บวกเท่าไหร่อ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า True บวก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าน้ำหนักสามตัวนี้รวมกันต่อดัชนีเนี่ยก็คือหนึ่ง สอง สามประมาณสี่จุดนะประมาณ สี่ถึงห้า จุดที่บวกอยู่ตอนนี้เป็นของสามตัวนี้ครอบครัว ซี พี เนี่ย สี่ถึงห้า จุดนะครับอันนี้ไม่รวม ซี พี เอฟ นะครับ
ค่ะ
ซี พี เอฟ ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะครับแล้วตัวหนึ่งที่มาโดดๆอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว เค ซี อี นะครับจำได้ไหมครับที่บอกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เค ซี อี ฮาน่าเนี่ยโอ้โหเป็นตัวที่ลงมาลึกผมคำนวณผมคำนวณได้เนี่ยเมื่อเมื่อช่วงวันหยุดเนี่ยผมว่ามันลง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะแต่ว่ามันใกล้มากแล้วเพราะฉะนั้นการที่ rebound ตรงนี้ก็ถือว่าราคาถูกทีเดียวนะครับวันนี้มันลองจับตาดูครับฮาน่า เค ซี อี ก็เป็นอีกอีกคู่หนึ่งซึ่งซึ่งวันนี้ซึ่งราคาตอนนี้น่าจะน่ามีโอกาสที่จะดีได้นะครับเป็นหนึ่งในเป็นสองตัวที่ลงมาลึกทีเดียวแล้วก็มีการ rebound โดยเฉพาะตัว เค ซี อี นั้นบวกไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ครับ
อ่ะ ทีนี้ตอนนี้เน็ตกระตุกทางทีมแจ้งมาว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหานะคะนักลงทุนอ่ะ ก็รายละเอียดเดี๋ยวทางนักลงทุนก็สามารถ ฟังและชมซ้ำกันแล้วกันเนาะแต่นักวิเคราะห์ที่พูดมาพี่ม่อนก็พยายามอัพเสียง
ได้ ครับ
แล้วก็เขียนเป็นเทคให้กับนักลงทุนได้ดู ว่ามีการพูดถึงอะไร พรุ่งนี้ตัวหุ้นที่น่าสนใจคืออ่า
คือผมถ้าให้ผมเลือกตอนนี้ผมจะเลือกตัวฮาน่าไว้ตัวหนึ่งครับแล้วก็ ก็ดูจาก ซี พี Extra ครับรู้สึกว่าก็น่าจะโอเคนะแต่ก็ไม่อยากจะไป อย่าเพิ่งยังไม่อยากจะลุยอ่ะ ซี พี Extra ผมขอเป็น ซี พี โอ ครับ และอีกตัวหนึ่งครับที่พูดมาหลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เอาเข้าพอร์ตสักทีหนึ่งก็คือ
อืม
บี ดี เอ็ม เอส ครับ สามตัวนี้ครับก็
อืม
บี ดี เอ็ม เอส ครับตัว ซี พี โอ แล้วก็ตัว ฮาน่าครับสามตัว
แต่
ลองไปเลือกดูครับสามตัวนี้
บำรุง แต่บำรุงราษฎร์ขึ้นไปแล้วใช่ไหมฮะ
บำรุงราษฎร์ขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้วจริงๆทั้งสองตัวมันขึ้นทั้งคู่แหละนะครับแต่ว่า
โอ้ โอ้
แต่ใครบำรุงราษฎร์มันอาจราคาสูงไปนิดนึงฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท เอฟ ซี อาจจะแบบอยากจะเอาราคาต่ำกว่านิดนึงฮะยี่สิบบาทมีไหมอ่ะยี่สิบบาทดีกว่าเอายี่สิบบาทถูกกว่านะครับ ก็เลือกเราจัดไปเลยให้ครับแต่ถ้าเกิดใครที่เงินหนาหน่อยนะก็ไปบำรุงราษฎร์ไปเลยก็ได้ครับตัวนี้ครับ พี่ม่อนยังได้ยินเสียงชัดอยู่ใช่ไหมเอ่ย
เออบอนกำลังเช็คของมันชัดแต่ ของมันที่ผ่าน YouTube ในเครื่อง
พี่ม่อนยังได้ยินเสียงชัดอยู่ใช่ไหม
iPad ชัดนะคะแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ชัด ใช่เช็คของมันชัดแต่ ของมันที่
โอเค
คือของพี่อุ๊ดชัดไหม YouTube พี่อุ๊ดของมันชัดอยู่
คือ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าเราอ่อนพร้อมกันก็เลยไม่ได้เปิดดูเดี๋ยวกำลังขึ้นมานิดนึง
ของของพี่ชัดนะคะนักลงทุนที่พี่ใช้ iPad อยู่ นักลงทุนที่ติดตามใครชัดไม่ชัดช่วยแจ้งให้พี่หน่อยเนาะ อ่ะลองดูนะคะ อ่ะตอนนี้ของพี่ชัดนะฮะ
ชัดนะที่ฟังเดี๋ยวนี้ชัดเลยนะเฮ้ยแต่เขาบอกว่าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกเขาบอกไม่ชัดแต่
ไม่รู้เลยอ๋อ
บาง บางคนชัดบางคนไม่ชัดนะฮะ
แต่ตอนนี้ชัดตอนนี้ชัดแล้วครับตอนเนี้ยตอนนี้ชัดแล้วฮะ
อ่าอ่าอ่าลองทบทวนอีกทีหนึ่งนะพี่อุ๊ดนะ
โอเคครับอ่ะโดยสรุป
คือตลาดหุ้นไทยต้องยืนอ่าต้องยืน
โอเคสรุปกันแล้วกันนะสรุปให้กันแล้วกันว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับก็ตัวตลาดเนี่ยต้องยืนดัชนีต้องยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ให้ได้ นะครับพรุ่งนี้มีลุ้นแอบบวกนะครับ risk ของหุ้นที่จะขึ้นพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเป็นเป็นหุ้นที่ขึ้นวันนี้แหละนะครับคงไม่มีการสลับขึ้นสลับลงหรอกครับเพราะว่ามันถ้าตลาดมันจะขึ้นจริงมันจะขึ้นด้วยหุ้นชุดเดิม นะครับแต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเมื่อไหร่เป็นขึ้นอีกชุดหนึ่งอันนี้ถือว่าไม่ดีนะแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะขึ้นด้วยหุ้นชุดเดิมพรุ่งนี้จับตาดูครับ ครอบครัว ซี พี ทั้งสามตัวครับ นะครับพรุ่งนี้ตัวสมา ตัวกองทุนจะมีการประชุมแล้วก็น่าจะมีการออกมาบอกว่า สนับสนุนให้ลงทุนในหุ้นตัว ซี พี Extra ไหมเห็นด้วยไหมนะครับลงทุนได้หรือเปล่าถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้ไม่ได้ติดใจอะไรก็บอกว่าโอเคนะก็ตามนั้นถูกกฎหมายถูกกฎเกณฑ์ก็ลงทุนต่อพรุ่งนี้ครอบครัว ซี พี จะกลายเป็นตัว ตัวตัวบวกของตลาดเลย นะถ้าเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้ไม่ให้ลงทุนไม่สนับสนุนอันนี้ก็จะลบครับแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ได้ว่าอะไรก็จะบวกครับแล้วก็พวกจับตาดูพวกราคาลงมาลึกๆทั้งหลายนะครับพวก เค ซี อี พวก ฮาน่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมีตัวเลขส่งออกนะครับใครที่ชอบส่งออกลองไปดูตัว ไอ ที ซี นะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าในตัวผมเองนะครับถ้าหุ้นที่ที่เรามองไว้เล็งไว้ตอนนี้เนี่ยสามตัวนะครับเดี๋ยวไปเลือกดูก็คือตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตัว ฮาน่า นะครับก็ถือว่าราคาลงมาลึกนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือตัว อ่า ซี พี โอ ครับ เหตุผลที่เลือก ซี พี โอ ไม่เลือก ซี พี Extra เพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาอย่างน้อยที่สุด ซี พี โอ เนี่ยมันก็เป็นตัวแค่ผู้ถือหุ้นนะนะครับแต่ ซี พี Extra เนี่ยเขาเป็นตัวตรงก็เลยหลบๆมาที่ ซี พี โอ ครับเพราะ ซี พี โอ เองเนี่ยผลประกอบการเขามันก็ดีอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของกรณีของตัวการลงทุนในตัว ซี พี Extra เองเนี่ยมันก็คงไม่ได้ถึงขนาดส่งผลเสียต่องบการเงินอย่างอย่างร้ายแรงคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอ่ะนี่คือนี่คือสามตัวให้เลือกนะครับตรงตลาดเองก็ถือว่าค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับก็ผิดคาดไปนิดนึงนะครับนะครับก็ถือว่าดีนะครับก็เอาว่ากันไปฮะตอนนี้พอหุ้นมันลงมาลึกครับเพราะฉะนั้นเวลามันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยมันก็ขอให้เราได้หายใจสักสองสามวันก็แล้วกันนะถ้าอยากจะลงต่อนะครับ ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ม่อนนะ
ส่วนท็อปล่ะคะ
เอ่อท็อปเองผมในมุมผมเองเงินลงทุนที่เขาจ่ายเพิ่มอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้เครดิตครับบล.กรุงศรีนะผมดึงดึงตัวเลข สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจาก paper เขาจากเขาเองนะในในสื่อนะ เอ่อวงงบงบลงทุนทั้งหมดเนี่ยเขาประเมินไว้ที่สูงสุด สองแสนแปดหมื่น คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้น ผมว่ามันมันกระทบนะมันเป็นลบแล้วก็บนสภาวะแบบนี้เนี่ย หุ้นกำลังจะขึ้นเนี่ยแล้วคุณมีข่าวลบเนี่ยมันอาจจะถ่วงราคาหุ้นได้ไหมเนี่ยผมว่าไทยออยล์เนี่ยคนที่คนที่คิดจะลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับตัวนี้แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีเนี่ยมันยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ ถ้าเกิดอยากจะลงทุนในตลาดตอนนี้ ผมอยากขอให้ไปเอากลุ่มอื่นดีกว่าพลังงานปิโตรเคมีเนี่ยเราเราวางไว้ก่อนนะครับเอากลุ่มอื่นๆที่มันขึ้นขึ้นดีกว่าแบงก์ก็ได้ค้าปลีกก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมว่าน่าจะล้อกับตลาดมากกว่า นะครับน่าน่าจะล้อกับตลาดมากกว่านะครับนี่คือในมุมมองผมเองนะครับ
ค้าปลีกที่มองเห็นที่ขยับขึ้นมาก็มี ซี พี โอ ซี พี เอ็น ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็
ซีอาร์ซี
ซี อาร์ ซี ใช่ ซี อาร์ ซี นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวตัวที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการใช้จ่ายอยู่แล้ว e-receipt e-receipt เนี่ยมันใช้ได้ไม่เยอะหรอกแล้วก็ ซี อาร์ ซี ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ที่เล็งไว้นะครับแล้วก็ราคาหุ้นก็ขึ้นมาตอบสนองกับกับกับข่าวนี้มา สองสาม วันแล้วครับตัวนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ซี พี เอ็น ก็มาด้วยเพราะ ซี อาร์ ซี มา ซี พี เอ็น มาตัวอีกอันหนึ่งก็คือที่ลงมาลึกๆนะครับก็ปูนนะปูนหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทแต่ปูนนั้น
ก็เด้งขึ้นมา
<laughs> มันเด้งขึ้นมาแต่ว่าปูนนี่ไม่รู้จะเด้งได้กี่วันนะ เพราะว่า
อืม
อย่างอย่างว่าครับที่ผมบอกอ่ะมันเป็นปิโตรเคมีมันเป็นพลังงานซึ่งมันไปอิงอยู่กับปัจจัยต่างประเทศเยอะซึ่งวันนี้ปัจจัยต่างประเทศเองยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ อ่าขอให้ play domestic ครับก็คือเล่นในมุม domestic ไปก่อน นะครับเล่นอ่าจะ safe กว่า นะครับแล้วก็พยายามจะเกาะหุ้นที่เป็น
อืม
most active ไว้ก่อนก็จะดีกว่านะครับคืออย่าไปอย่าพยายามประเภทหุ้นตัวนี้ขึ้นแต่ไปซื้อหุ้นอีกตัวหนึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้นะก็คือพยายามจะเลือกให้คือเราอยากจะ follow buy กับตลาดใช่ไหมเราควรจะเลือกหุ้นที่ที่เขาเล่นกัน นะครับอย่าอย่าเพิ่งอินดี้ฮะอย่าเพิ่งอินดี้หุ้นตัวนี้ขึ้นไปเลือกตัวนั้นอันนี้อันนี้อาจจะโดนได้แล้วก็ หุ้นจะขึ้นได้กี่วันอันนี้ยังตอบยากแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ได้ ก็จะถือว่าทรงจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดจะดีจริงๆอ่ะมันต้องบวกประมาณสามวันติดต่อกัน บวกสามวันติดต่อกันถือว่าถือว่าดีแล้วนะครับแล้วก็ควรจะยืนเหนือ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ อา ทางทีมงานบอกว่า แจ้งทางเซิร์ฟเวอร์ของเน็ตเพื่อแก้ไขให้อยู่ครับ อ่า
อืม
เอ่อ แจ้งตั้งแต่เช้าแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่ได้รับแจ้งอีกนะคะ อ่ะ ก็นักลงทุนได้ยินเสียงบ้างหรือเปล่าคะ ถ้า ถ้าไม่ได้ยินแจ้งด้วยนะคะ อ่ะ ลอง ลอง test เช็คกันนิดหนึ่งค่ะ พี่ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ฮัลโหล ได้ยินเสียงไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าได้ยินเสียงชัดกดหนึ่งไม่ชัดกดสองก็แล้วกันนะ อ่ะ แต่พี่อุ๊ดก็สรุปไปหลายรอบ อ่า มีช่วงจังหวะสรุปก็บอกชัดเจน อ่ะ ก็ลองดู
ครับ ก่อน
ตอนนี้ปกติครับ อ่ะ กด กด
โอเค
ชัดกดหนึ่งนะนักลงทุน
ครับ
ไม่ชัดกดสอง พี่ม่อนจะได้ดู
ตลาดบวกๆเนี่ยมันพูดง่ายให้เข้าใจง่ายเล่นอะไรง่ายทำง่ายแต่ถ้าเกิดตลาดลบนี้เหนื่อยฮะเหนื่อยโชคดีนะที่ตลาดมันเป็นแบบนี้ ก็เสียงชัดนะผมเปิดจาก
ค่ะ
YouTube แล้วชัดแล้ว
ใช่ใช่ชัด แต่บางคนเวลาเข้า YouTube เขาลืมไปว่ามันอยู่ตรงกลางอ่ะ พอ YouTube มันสามารถกด
อ๋อ
กดมาอัปเดตล่าสุด แต่บางท่านก็ไม่รู้ก็
อ๋อ ครับ
จะฟังตอนต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กดเอฟ ห้า ก็แล้วกันนะตอนนี้
เรา เอ่อ กด กดมาอยู่ข้างหน้าข้างหลังสุดนะ
กดเอฟห้า
หลายๆท่านนะฮะ ปรับกันนิดหนึ่งนะ นักลงทุน ปรับวิธีการติดตามกันนิดหนึ่ง อ่ะ อาศัย refresh เอาครับ อ่ะ ดีดีค่ะ
อ่าดีฮะกด เอฟ ห้า ไปดีฮะ
ส่วน ส่วนส่วนใหญ่ชัด แต่มีนักลงทุนบางคนไม่เข้าใจในวิธีการนั่นเองนะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่า ท่านที่ว่าขาดไปหายหายท่านกดไปฟื้บไปข้างหน้าหน่อยนะ
ใช่
หรือไม่ก็กด refresh อ่ะ ส่วนใหญ่ชัดอยู่นะคะ
ครับ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ชัดอยู่นะฮะ
ก
อันนี้รอรอกันอยู่
็ หุ้นอีกตัวหนึ่งก็ไหนๆก็เดี๋ยวอ่ายังยังมีเวลานิดนึงใช่ไหมก็พวกปตทสผเนี่ยผมว่าใครที่อยากได้หุ้นที่มี dividend yield สูงๆเนี่ยผมว่าสผเองอ่ะก็น่าจะเก็บได้นะ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับก็ก็มีให้เลือกทั้งแม่ทั้งลูกครับปตทหรือปตทสผก็ได้ได้ทั้งคู่ ของตัวนี้ยิวค่อนข้างดี นะครับก็สองตัวนี้อื่นๆก็ ใครชอบตระกูลตระกูลกัฟเอเนจีก็ว่ากันไป สังเกตดีๆไหมครับว่า ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย สามสามหนุ่มห้ามุมห้าห้าหนุ่มสามมุมไปตีกอล์ฟ นะครับตีกอล์ฟตอนเดือนอะไรไม่รู้อะจำเดือนไม่ได้แล้วที่เขาใหญ่หุ้นก็ขึ้นไปทีนึงแล้ว นะครับแล้วก็มาตีกอล์ฟรอบนี้ก็ขึ้นอีกฮะ นะครับกัลฟ์เอเนจีนี่ก็เป็นหนึ่งในก๊วนตีกอล์ฟแล้วก็ ซี อี โอ ปตทก็เป็นหนึ่งในก๊วนตีกอล์ฟเหมือนกัน นะครับก็ขึ้นเหมือนกันนะก็สังเกตดีๆครับอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าว่าการเมืองว่ามันดูจากเนี้ยมันการเมืองอ่ะมันจะเริ่มทรงมันเริ่มจะดีขึ้น จากเกมที่มั่วๆนะครับหรือว่าไม่ใช่มั่วโทษทีเกมที่เหมือนกับยังไม่เป็นรูปเป็นร่างไม่อยู่กับยังไม่ยังยังไม่เข้าทรงอ่ะ มันมันจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ลองดูครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยรัฐบาลจะเป็นการออกมาตรการเศรษฐกิจซึ่งมันเป็นมาตรการตัวใหม่ซึ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราดูครับว่าการจัดส่งด้านการเมืองเนี่ยจะทำให้การประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ เรียกว่าผมใช้คำว่าเป็นวันวันเกิดใหม่กันแล้วกันของของการเมืองของรัฐบาลกันแล้วกันถือว่าไอ้ที่ผ่านมานั้นเนี่ยซ้อมเกิดกันแล้วกันแต่พรุ่งนี้คือเกิดจริงอันนี้จะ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 โอเคหรือเปล่าถ้าเกิดประชุมปุ๊บยิงมาตรการตูมตูมตูมออกมาแล้วคนเชื่อแบบโอ้แบบเชื่อเลยเนี่ยผมว่าอันนี้เรามันจะดีกับพวกเราเองนะครับ ก็ติดตามฮะเรื่องเรื่องการเมืองแล้วก็พวกนี้ให้ติดตามสองเรื่องครับสำคัญแล้วมีผลกับตลาดคือหนึ่งการออกมาตรการเศรษฐกิจเรื่องของอ่าการใช้จ่าย e-receipt ซึ่งหุ้นที่ได้ประโยชน์คือหุ้นค้าปลีก ซี อาร์ ซี ที่ผมเลือกก็ ซี อาร์ ซี ตัว คอมเซเว่น นะครับตัว คอมเซเว่น แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Synnex นะครับที่ผมเลือกมาให้สามตัวแล้วก็ พรุ่งนี้อีกอันหนึ่งก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นอีเวนต์สำคัญก็คือตัวการกองทุนนะถ้าจำวันไม่ผิดเนี่ยกองทุนจะคุยกันเรื่อง ซี พี Extra เนี่ยแหละนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้ติดใจอะไรนะก็คือไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือลงทุนต่อได้เนี่ยพรุ่งนี้หุ้นในกลุ่ม ซี พี ทั้งสามตัวนี้ก็น่าจะขึ้นต่อนะครับ
โอเค
นะครับนี่คือประมาณนี้ครับ
เออ อ่ะพรุ่งนี้เจอสนธิอ่ะ โอ้ยมัวแต่ไปการเมืองนี่แหละกลับมา กลับมาดูตลาด การเมืองมันช่วยอะไรเราได้บ้างเนี่ย <laughs> อ่ะ
บอกนะ เราพยายามผมพยายามจะหาประโยชน์หาอะไรจากกิมมิคจากการไม่เรียกว่าหาอะไรนะหาจุดเนี่ยเขาตีกอล์ฟแล้วหุ้นขึ้นเราต้องชอบนะ เราอย่าไปอย่าไปว่าเขา
อืม
คือเราอะอยู่กับหุ้นไงอะไรก็ตามทำให้หุ้นขึ้นเราชอบหมดนะ
ค่ะ
<laughs> เราชอบหมด ไม่มีเลือกข้าง
ไม่ต้องไปแดกดันคนอื่นเขาอ่ะ
<laughs> นะครับ
ได้เลยจ้ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับโอเคครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะก็รัฐบาลพ่อเลี้ยงกับอ่าภูมิใจขวางอะไรก็มันก็ไปยะค่ะแต่ความมันก็อย่าลืมนะฮะพอร์ตของเรานะพอร์ตของเรารอดไหมนักทุนความมันของเขาอ่ะนี่ก็
<laughs>